สวัสดีค่ะลูกๆชั้นป .2 ของคุณครูพิจิรานะคะ เดี๋ยววันนี้กลับมาพบกับห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนอีกเรื่องหนึ่งให้กับลูกๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทบทวนเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรากันนะคะ ทีนี้แนวข้อสอบวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมีอยู่2ตอนนะคะ ตอนที่1ก็เป็นข้อสอบแบบเลือกตอบนะคะ 40 ข้อนะคะ ครูจะออกบทที่1ถึงบทที่3นะคะ บทที่1เนี่ยก็จะออกไม่เยอะนะคะ บทที่2กับ3นี่จะออกเยอะนิดนึงนะคะ ลูกๆสามารถไปดูแนวข้อสอบนะคะ ที่เป็น ตัวเลือกท้ายบทได้นะคะ ส่วนบทที่4เนี่ยก็จะออกแค่นิดเดียวนะคะ ออกเฉพาะที่คุณครูเนี่ยสอนในคลิปก็คือเรื่องวัสดุในชีวิตประจำวันแค่นั้นเองนะคะ ให้ลูกเนี่ยได้รู้ว่าวัสดุในชีวิตประจำวันเนี่ยเอามาใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ เช่นไม้เนี่ยมาทำอะไรนะคะ ผ้าเอามาทำอะไรได้บ้างแค่นั้นเองนะคะ ส่วนตอนที่2เนี่ยจะเป็นข้อเขียนจำนวน10ข้อนะคะ คุณครูก็จะสอบเรื่องลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ ลูกๆก็ไปดูว่าลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เช่นต้องการอากาศและ ต้องการ อาหารนะคะ มีการสืบพันธุ์ออกลูกออกหลาน มีการเจริญเติบโตเพิ่มขนาดได้ มีการขับถ่ายของเสียนะคะ มีการเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้เอง มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยก็จะตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นลูกๆก็ไปทบทวนมานะคะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยคุณครูก็จะทบทวนให้กับลูกๆนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นข้อสอบนะคะ ให้ลูกๆเนี่ยได้ฝึกลองทำดูลูกๆสามารถ ใช้ใบงานหรือว่าสมุดเก่าๆของลูกเนี่ยมาเขียนได้นะคะ เช่นข้อสอบของครูมี10ข้อ ลูกๆก็เขียนข้อ1ถึงข้อ10เอาไว้นะคะ แล้วลูกๆตอบข้อไหนก็ใส่ข้อกอไก่ขอไข่หรือว่าคอควายลงไปนะคะ เช่นตัวอย่างอย่างข้อที่1ลูกๆก็สามารถเขียนข้อ1เอาไว้ได้เลยนะคะ ในกระดาษหรือว่าในใบงานก็ได้ ข้อ1ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะคะกอไก่ไทรมดดินนะคะขอไข่หนอนจานบ้านคอควายหญ้าปลวกปูนะคะ ข้อที่1ลูกๆเลือกข้อไหนก็ใส่เฉพาะข้อลงไป เช่นข้อ1ลูกเลือกกอไก่ก็ใส่กอไก่ เลือกขอไข่ก็ใส่เฉพาะขอไข่ เลือกคอควายก็เขียนคอควายลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองตรวจนะคะ แล้วมาดูกันซิว่า10ข้อลูกๆได้กี่คะแนนนะคะ อันนี้ไม่ต้องส่งคุณครูนะคะ แล้วก็ไม่ได้เก็บคะแนนด้วย เพียงแค่ทดสอบความสามารถของเราแค่นั้นเองนะคะ ว่าเราเรียนไปแล้วเนี่ยเรามีความรู้แค่ไหน ข้อที่1ลูกๆตอบอะไรคะ มาดูกันข้อที่1คำตอบของเราก็คือข้อ ข้อคอควายนั่นเองนะคะหญ้าปลวกแล้วก็ปูเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะคะสิ่งมีชีวิตจะมีอยู่3กลุ่ม1พืช ก็คือต้นไม้ต่างๆนะคะข้อ2ก็คือสัตว์นะคะแล้วก็3ก็คืออะไรคะก็คือคนเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นพืชสัตว์แล้วก็คนเนี่ยถือเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะข้อใดแสดงถึงลักษณะของสิ่งมีชีวิต กอไก่ไก่จิกหนอนเข้าปากคอควาขอไข่สุนัขวิ่งไล่กวดแมว คอควายถูกทั้งกอไก่และขอไข่ลักษณะของสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็คือ1ต้องการอาหารและอากาศในการหายใจนะคะ2ต้องการอาหารและน้ำเพื่อดำรงชีวิต3มีการสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานได้นะคะ4เจริญเติบโตและมีการเพิ่มขนาดนะคะ5มีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย6สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้เองนะคะ7มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆเพราะฉะนั้นข้อนี้ลูกๆต้องตอบว่า ข้อคอควายนะคะถูกทั้งกอไก่และขอไข่ไก่จิกหนอนนี่หนอนเป็นอาหารของไก่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตต้องการอาหารสุนัขวิ่งไล่กวดแมวสิ่งมีชีวิตมีการเคลื่อนที่นะคะแต่ถ้าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยจะตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดแค่ลูกๆเติมคำว่าไม่เข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายใครถูกขีดถูกได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามานับ10ข้อพร้อมกันนะคะ ข้อที่3ค่ะถ้านำสัตว์มาเลี้ยงไว้โดยไม่ให้อาหารและน้ำผลจะเป็นยังไงลูกๆเลี้ยงสัตว์แต่ไม่ให้อาหารและน้ำเลยจะเป็นอย่างไรคะกอไก่สัตว์จะเจ็บป่วยเพราะขาดอาหารขอไข่สัตว์จะตายเพราะขาดอาหารและน้ำคอควายสรุปไม่ได้ขึ้นอยู่กับประเภทของสัตว์เลือกเลยค่ะว่าจะเอากอไก่ขอไข่หรือข้อคอควายนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ ขอไข่ค่ะถ้าลูกๆเลี้ยงสัตว์แล้วไม่ให้น้ำและอาหารนะคะสัตว์เหล่านั้นก็จะตายนะคะเพราะว่าปัจจัยในการดำรงชีวิตของสัตว์เนี่ยก็ได้แก่น้ำอาหารแล้วก็อากาศนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ4ต้นมะม่วงจัดอยู่ในจำพวกเดียวกับข้อใดต้นมะม่วงเป็นพืชเพราะฉะนั้นสัตว์จัดอยู่ในกอไก่นก ขอไข่สมุดคอควายดินค่ะ ข้อนี้ลูกๆตอบข้อ กอไก่นะคะนกเพราะต้นมะม่วงเป็นสิ่งมีชีวิต นกเป็นสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตมีพืชมีสัตว์แล้วก็มีคนเรานั่นเองส่วนสมุดกับดินเนี่ยถือเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ต่อไปข้อที่5จากคำตอบในข้อ4เป็นเพราะอะไรกอไก่เพราะต้นมะม่วงต้องปลูกในดิน ขอไข่เพราะต้นมะม่วงเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนนกคอควายเพราะต้นมะม่วงใช้ทำสมุดได้ข้อนี้คุณครูเพิ่งจะอธิบายไปเองนะคะเพราะฉะนั้นลูกๆน่าจะตอบได้คำตอบของข้อนี้ก็คือ ขอไข่ค่ะ เพราะต้นมะม่วงเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับนกนั่นเองนะคะ ใครตอบถูกขีดถูกเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ข้อใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต กอไก่ต้นไม้นะคะ นี่เป็นดอกไม้ ขอไข่สุนัข คอควาย เก้าอี้ ข้อนี้ลูกๆของคุณครูตอบข้อ คอควายค่ะ เพราะพืชและสัตว์ ถือเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ส่วนคอควายเนี่ยเก้าอี้ เป็นสิ่งไม่มีชีวิต ไม่หายใจ ไม่ต้องการอาหาร ไม่มีการสืบพันธุ์ ไม่มีการเจริญเติบโตนะคะ ไม่ขับถ่ายของเสีย ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 แล้วนะคะ ข้อที่ 7 จากภาพนะคะ แสดงถึงลักษณะใดของสิ่งมีชีวิตกอไก่การเจริญเติบโต ขอไข่การสืบพันธุ์ คอควายการเคลื่อนไหว อันนี้นี่เป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด แต่ถ้าเราดูภาพจะเห็นว่า ต้องเลือกตอบ 1 ข้อนะคะ กอไก่ ขอไข่ หรือข้อคอควาย ลูกๆตอบอะไรคะอันนี้ เป็นการสืบพันธุ์นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือลูกใช่ไหมคะ ส่วนอีกภาพหนึ่งเนี่ยเป็นแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีลูกได้ก็ต้องมีการสืบพันธุ์นะคะ แม่เนี่ยกำลังเลี้ยงดูลูกเล็กๆเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นการเจริญเติบโตเนี่ย อาจจะต้องเป็นภาพสัตว์กำลังกินหญ้านะคะ หรือว่าเป็นคนเรากำลังรับประทานอาหารนะคะ นั่นก็จะเกี่ยวกับการเจริญเติบโตนะคะ ส่วนการเคลื่อนไหวก็อาจจะเป็นการว่ายน้ำของปลา หรือว่าการเดินหรือการวิ่งของสัตว์ก็ได้นะคะ ใครถูกขีดถูกเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ แสงจำเป็นต่อพืชอย่างไรนะคะ ปัจจัยที่มีความจำเป็นต่อพืชนะคะ เราเรียนไปแล้วว่ามีแสงแดด มีอะไรอีกคะ มีน้ำใช่ไหม นอกจากมีแสง มีน้ำ มี อากาศ แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีธาตุอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ จำเป็นต่อพืชนะคะ แสงแดดเนี่ยถือว่าจำเป็นต่อพืช แต่จำเป็นอย่างไรคะ แสงแดดจำเป็นต่อพืชอย่างไรเอ่ย กอไก่เป็นอาหารของพืชนะคะ ขอไข่ช่วยพืชดูดธาตุอาหารในดิน คอควายเป็นพลังงานในการสร้างอาหาร ข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อคอควายนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานในการสร้างอาหาร เพราะว่าพืชเนี่ยสามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพืชจะต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นนะคะ ลูกๆก็ตอบข้อคอควาย ส่วนพืชช่วยดูดธาตุอาหารในดินเนี่ย ในดินก็มีธาตุอาหารนะคะ โดยจะมีธาตุอาหารหลักก็คือ NPK N คือไนโตรเจน P ก็คือฟอสฟอรัส K ก็คือโพแทสเซียม เวลาลูกๆป.2 จำเนี่ยจำแค่ธาตุอาหารหลักก็พอนะคะ ธาตุรองนี่ไม่ต้อง จำไว้ว่าธาตุอาหารหลักของพืชก็คือ NPK นะคะ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะคะ ข้อนี้ตอบข้อคอควาย 8 ข้อแล้วได้กี่ข้อคะ เดี๋ยวเรามานับกัน ต่อมาข้อที่ 9 ค่ะ เมื่อพืชไม่ได้รับแสงแดดจะเป็นอย่างไรกอไก่ใบจะมีสีเขียวเข้มกว่าปกติ ขอไข่ใบจะมีสีเหลืองซีด คอควายผลจะมีขนาดเล็กไม่สมบูรณ์นะคะ ถ้าไม่ได้รับแสงแดด อันนี้เราทดลองไปแล้ว พืชไม่ได้รับแสงแดด พืชจะมีใบที่เหลืองซีดนะคะ แต่ถ้าขาดน้ำพืชจะเหี่ยวเฉานะคะ พืชสีเหลืองซีดนี้ขาดแสง แต่ถ้าขาดน้ำนี่ใบจะเหี่ยวเฉา ข้อนี้ตอบข้อขอไข่นั่นเองนะคะ ใครถูกคิดถูกเลยค่ะ ใครผิดก็กากบาทนะคะ ต่อมาข้อที่ 10ข้อที่ 10เนี่ย ข้อนี้จริงๆจะซ้ำกับข้อ 9 นะคะ แต่เมื่อกี้เนี่ยใครที่ตั้งใจฟังคุณครูเนี่ยจะตอบข้อนี้ถูก ถือว่าข้อนี้เป็นโบนัสให้กับลูกๆแล้วกันนะคะ ข้อที่ 10 เมื่อพืชไม่ได้รับแสงแดดจะเป็นอย่างไร อันนี้เหมือนกับข้อ 9 เลยกอไก่ใบจะมีสีเขียวเข้มกว่าปกติ ขอไข่ใบจะมีสีเหลืองซีด คอควายผลจะมีขนาดเล็กไม่สมบูรณ์นะคะ ข้อนี้จริงๆเนี่ยซ้ำกับข้อที่ 9 แต่คุณครูลองทดสอบดูสิคะว่าลูกๆคนไหนฟังบ้าง ถ้าใครฟังก็จะตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อ ขอไข่นั่นเองนะคะ ใบจะมีสีเหลืองซีดนะคะ ลูกๆเนี่ยได้ดูการทดลองของคุณครูไปแล้วใช่ไหมคะ มีใครลองทดลองดูบ้าง เอากะลา เอากะละมังเนี่ยไปครอบไว้ที่หญ้า แล้วผ่านไปเนี่ยสักสัปดาห์หนึ่งไปเปิดดู ใบจะมีสีเหลืองทั้งหมดนะคะ ทีนี้เนี่ยใกล้จะสอบแล้วนะคะ ลูกๆเนี่ยสามารถกลับไปทบทวนในหนังสือเรียนของลูกๆได้นะคะ โดยเฉพาะที่เป็นข้อกากบาทท้ายหน่วยนะคะ ลูกๆไปลองทดสอบทำดูเลย ข้อสอบก็จะออกประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าลูกๆทำท้ายหน่วยได้นะคะ ลูกๆก็จะทำข้อสอบของคุณครูได้ และอย่าลืมไปทบทวนข้อเขียนนะคะ ข้อเขียนคุณครูออกลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตลูกๆไปเปิดดูนะคะ ครูจะมีภาพมาให้แล้วให้เราบอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะคะ แล้วถ้ามีชีวิตเนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจฟังคลิปวิดีโอของคุณครู ก็จะสามารถทำข้อสอบได้โดยที่ อาจจะต้องไปทบทวนในหนังสือแค่นิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ